น้ำเต้าหู้ที่อยากกินตอนไหนก็ทำได้ง่ายๆเลย ด้วยเครื่องปั่นอเนกประสงค์แบรนด์ CAMEL ใช้งานง่ายทำได้หลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นน้ำเต้าหู้ ข้าวบด โจ๊ก น้ำข้าวโพด น้ำผัก สมูทตี้ต่างๆ ปั่นได้ทั้งร้อนและเย็นเลยนะคะ และเขาจะมาพร้อมด้วยระบบ safety เมื่อฝาเปิดเครื่องจะหยุดทันที ตัวโถด้านในจะเป็นสเตนเลส food grade ใบมีด 3 ชั้น ปั่นละเอียดสุดๆค่ะทำน้ำเต้าหู้โดยจะใช้แก้วที่เขาให้มา ตวงถั่วเหลือง 2 แก้วเอาไปล้างทำความสะอาดและใส่โถปั่นไว้ ตามด้วยน้ำสะอาดประมาณ 700 ml ค่ะ และจะปิดฝาให้ด้ามจับอยู่ตรงกันนะคะ กดปุ่มเริ่ม และกดที่ฟังก์ชันไปที่น้ำเต้าหู้ค่ะ กดที่ปุ่มเริ่มอีกครั้ง เพียงเท่านี้เขาก็จะทั้งปั่นและต้มไปพร้อมๆกัน แค่ 34 นาที ก็ได้กินแล้วค่ะ ได้น้ำเต้าหู้พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ เราสามารถปรุงแต่งรสชาติหรือจะใส่เป็นธัญพืชอื่นๆ ตามที่ต้องการก็ได้เลยค่ะ พิกัดตัวเครื่องกวางแปะไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ